เพื่อนๆครับ ผมได้มีโอกาสไปเป็นกรรมการบีบอยชิงแชมป์โลกครั้งแรก ที่งาน Red Bull BC One World Final เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล งานนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นการตัดสินรอบชิงแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิต ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เป็นตัวเจ็บๆมาจากหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมเป็นคนคัด ก่อนเข้ารอบ World Final ในวันถัดไป เริ่มเดินทางตั้งแต่เช้าจากสุวรรณภูมินะครับไปที่ประเทศเอธิโอเปีย รวมจากกรุงเทพไปเอธิโอเปีย แล้วก็เอธิโอเปียไปต่อที่ประเทศบราซิลก็ตกประมาณ 22 ชั่วโมง พอลงจากเครื่องความบรรลัยก็บังเกิดครับ เพราะว่าด้วยความเหนื่อยล้าจากการบินมาทั้งหมด 12 ชั่วโมงทำให้ผมลืมกระเป๋าครับ เพราะผมคิดว่ากระเป๋าน่าจะ direct ไปอีกสายการบินหนึ่งเลย แต่ทีนี้ที่ ground ที่กรุงเทพเขาก็ไม่ได้บอกครับว่ามันไปตรงเลยหรือเปล่า แล้วก็เลยเดินไปเช็คอินโดยที่ไม่มีกระเป๋าติดตัวไปด้วยครับ ด้วยความไม่รู้ก็นึกว่ากระเป๋ามัน direct ไปอีก flight เลย ผมก็เลยเดินไปเลย แล้วที่เช็คอินก็อยู่ไกลมากประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งผมก็เดินไปกลับอยู่ประมาณ 2 รอบสรุปตกเครื่องครับ แล้วก็เลยต้องนอนโรงแรมตามระเบียบครับ ก็เลยได้งีบประมาณสัก 2 ชั่วโมง ตื่นปุ๊บเช็คอินปั๊บ ถึงริโอเดจาเนโรทันทีเลยครับผม พี่ที่มารับก็น่ารักมากครับ มีป้าย Red Bull BC One อยู่ข้างหลัง แล้วเราก็เรียกเขาครับ พอเจอลูกพี่เขานะครับ ผมก็สบายใจมากเลยครับ ความโกลาหลก็ได้จบสิ้นนะครับ แล้วก็ได้นั่งรถไปที่โรงแรมมาริออตอย่างสงบสุขนะครับ พอมาถึงโรงแรมดังริมหาดโคปาคาบาน่านะเข้ามาในห้องนะครับ ก็จะมีของจาก Red Bull BC One นะครับให้อยู่ในถุงนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้ครับ ในกระเป๋าเซตนี้ที่มีชื่อผมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อจาก Red Bull BC One นะครับ คู่มือการเดินทาง แล้วก็schedule ในการแข่งขันต่างๆนะครับ รวมไปถึงสายรัดข้อมือสำหรับเข้างานนะครับ ทั้งงานวันแรกวันที่ 2 และวัน final รวมไปถึงกระป๋อง Red Bull นะครับที่ทำพิเศษโดยตรงสำหรับงานในรอบ final ด้วยครับ ลงมาที่ล็อบบี้ก็จะเจอเข็มขัด 2 เส้นนี้นะครับ เป็นเข็มขัดสำหรับแชมป์ในปี 2024 สำหรับใครที่มีความฝันอยากไปงานชิงแชมป์โลกสักครั้งในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะงาน Red Bull BC One แนะนำให้เพื่อนๆ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และตอนต่อไปเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าการแข่งขันในรอบ qualify ก่อนเข้ารอบ final หรือรอบชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มาดูว่าประสบการณ์การตัดสินของผมเนี่ยในครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเป็นยังไง แล้วเจอกันครับ